มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ c a n n e l PPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออ้ยแบบ6คนนะฮะเล่นกันแบบ FFE ครับผมไปลูกให้ว่องให้ไวครับลูกเปิดล่างใช ประตูมาเซีมาปิดโอเคทุกอย่างเพอร์เฟกวางไปเข้าไปลึกๆเลยอ่าแล้วก็ออกมาฐานเครื่องบินมาแบตเตอร์แลบมา ขึ้นไปข้างหน้าลกมาแจ้วกลับมาสิไฟฟ้าแล้วก็สปายมาเก็บกองเผื่อได้ยศปั๊มมาครับโอ้โหได้ยศจริงไหมขอคันใหม่ก่อน พวกนี้จะเก็บไว้ใช้แก๊บมาดิเขาก็ลงรถมามานี่ครับมาครับโอเคคันที่หนึ่งปุ๊บ มานี่ลูกโอผ่านไปเลยผ่านไปเลยเข้าไปลูกโอ้ไม่ไดินรฟไว้แม่งบทตอนแรกจะง่ายนะแต่ดูเหมือนจะไหม้ละคต้องหาที่อื่นหรอ นี่มานี่ดิงคนมาสิฐานคนฐานคนนี่ละกันมาอีกลองอีกทีเดี๋ยว ฐานคนมามาไอ้หนูโอ้โบอุ้ยอุ้ยนิดเดียวแม่งนิดเดียวนิดเดียวเลยครับนิดเดียวเลยจริงๆฐานต้องด่วน เกือบไปแล้วกูทานส้มดูวันเลยอะจะเอาอหรอน้องอ้แม่งมันหลอก มันไม่ได้ยิงอันนั้นมันหลอกครับมันหลอกโอ้ยขวยมาลูกไปกลางขึ้นมาไปมันน wow ั้นไปไม่เก็บแล้ว แบตเตอร์แลบมาเข้ามุมอีกนิดเดียโอเคปั๊มมาเอ้ยเวนเอ้ยอื้มหืมกอไม่ไหวแล้วนะมึงมานี่มาแน่แล้วกวะ แม่นะกแม่นะกหรอย่าโยเลยไม่ต้องมองอะไรทั้งนั้นอ่ะแม่งยังเหลืออีกอันแม่งวนไป ต้องให้โมหัวทำไมชอบให้โมหัวหะเพราะอะไรฮะเพราะอะไรถึงต้องให้โมหัวก่อนฮะปั๊มมาเร็วๆนี่พอดิมนี่พอแล้ว Packed up and ready. Construction complete. low ไปดิ. checked and What's the word? Ready. <laughs> <laughs> under Unit ready. <okay> Compensating for terrain flux. Cannot deploy here. Four miner under attack. Cannot deploy here. เร็วเลยฮะไงล่ะหายซ่าไปเดี๋ยวมึงโอ้ยังไม่ได้สปายเลยเนี่ยเลียมนั้นมัน mà đâu Indeed. Unit ready. Tools. Fast and xích Liam xích Liam, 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 Sick. Liam, Sick, Liam, Sick, Unit ready. ออกด่วน <am> <Unit ready. S 1> มานี่มาลุกขึ้นมานี่เบอร์ศูนย์ถอยไป <Unit ready. S 1> มาด่วนครับมาด่วน Unit โอ้โหจะอยู่ไหมเนี่ยจะอยู่ไหมเนี่ยจะอยู่ไหมเนี่ยอยู่เว้ยอยู่ไปได้ยังไงครับมันอยู่ไปได้ยังไงครับเมื่อกี้นี้ วายหนูขึ้นหน้ามาอีกมือสองหลบไว้นี่ขายออกไปนี่มาจอดรับดาเมจตรงนี้แกออกไปอันนี้มาเหลี่ยมนี้ดินี่ขายออก โอเคเยี่ยม building c o n s t r u ยี่มนี้ได้ไหมไม่น้องพี่ออกมาแล้วนะมันได้สปายด้วยนี่ว่าไม่ไม่เอารถ ต้นไม้ก่อนออกมาด้วยอืมขอยไว้ขายแก๊บนี้ดิอ้าวกูขายอะไรไปเนี่ยขายแก๊บสร้างใหม่ Building. Construction complete. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Structure sold. Unit ready. Unit promoted. Building. Unit ready. Building. Unit lost. Unit promoted. Base is under attack. Unit ready. Structure right. Unit ready. Got no no. In order. No unit ready. Unit ready. No unit lost. Unit up. Unit up. Unit Unit lost. Unit just... <mock> right. right. Unit promoted. Unit lost. <mock> หมอเนี่มันยุ่งจังเลยอ่ะยิ่งอือโดนมิซะโดนมิซะไม่มีพักพวกหรอกไม่มีพักพวกหรอกเกมเนี้ยยิ่งอืปล่อยไว้ Unit lost. Oi, oi, hi, Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Building. Unit lost. Unit ready. My construction complete. On. Repairing. Compensating for terrain. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready. Unit ready. มายน้องออกมาเหรอจริงออกมาเหรอฮะออกมาทำไมออกมาทำไมไม่ได้แดกพี่หรอกน้องมานีน แกไปอยู่ตรงนั้นแกอยู่ตรงนั้นโอเคมานี่ครับเปิดศึกทุกทางอ่ะเอาเลยเอาหลัง คนคนยิงให้หมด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 อือหมดกลัวหมดขึ้นไปเร็ว ทำไรเพื่อน <Unit ready. S 1> สร้างใหม่ปไปมึงอ่ะมา้ <Unit lost. S 1> า <Unit ready. S 1> ไปเก็บการให้เรียบร้อยครับมาดิเอาอ่ะเอาละน้องเอาละน้อ,นอง เอาละน้อง,องเอาละน้องจะมาเหรอฮะจะมาเหรอฮะมาววะไปเก็บงานต่อครับเก็บงานต่อให้จบฮนะปล่อยไว้ ้ยยิงเออมา,ากลับมาเต็มที่ฝั่งนี้ได้ <Unit ready. S 2> เป็นไงล่ะเพื่อนมาห้าไอ้น้าาอ,อ,งอ,องอย่ามาห้าขอร้องขอร้องอย่ามาห้า Unit ready. Clean <coughs> right. Clean Unit ready. Unit ready. Compensating for prism Unit Oh <my>. <laughs> Yo. <laughs>